วัสดีค่ะ ทุกท่านวันนี้นะคะลิสาจะพาทุกท่านมาดู องุ่นของเราว่าโตขนาดไหนแล้ว นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างบน เต็มเลย ตอนนี้ก็ต้องคลานต้องก้ม <laughs> ที่จะเดินเพราะว่ามันห้อยมาเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ไซมัสแคทค่ะ เต็มเลยดูนี่ต้นเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ต้นเดียวนะคะ เห็นต้นมันไหมคะ ก็เลื้อยขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้อยู่ในเฮาส์นะคะ โอ้ อันนี้มันจะเปรี้ยวๆนะ ยังไม่หวานนะคะ เปรี้ยวมากด้วย ถ้าเอาไปดองอ่ะ ตอนนี้เก็บได้แล้วนะคะ อุ๊บ หันมาทางนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเขาจะเลื้อยถึงข้างบนเลยค่ะ อันนี้เป็น องุ่นสีม่วง เอามาทำไวน์นะคะ อันนี้ก็ ต้นเดียว เอ๊ะมีกี่ต้นอะหนึ่งสองอ๋อสองต้นนะคะ อันนี้มีสองต้น ต้นเล็กๆเนาะ เหมือนมันจะเพิ่งเลื้อยขึ้นมา แต่ว่ามีต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็เลื้อยมาข้างบนแบบนี้ค่ะ อันนี้ชอบกินนะลิสาชอบกินอันนี้ ชอบกินสีม่วงมันหอมๆหวานๆนะคะ สีม่วงอร่อย แล้วก็ราคาก็จับต้องได้เนาะ อันนี้ยังไม่ม่วงนะคะ ยังเขียวอยู่เลย ค่ะ โอ้ โอ้พวงนี้ลูกใหญ่มากเลย พวงนี้โอ้โหพวงใหญ่สวยด้วย ดูนะคะ ว้าว นี่ โอ้โห อันนี้น้ำหนักเยอะมากเลยเนี่ย สีนี้นะคะ อันนี้ลูกเล็กๆ ตอนนี้กินไม่ได้มันเปรี้ยวๆฝาดๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปลูกพริกไว้ข้างๆ เพราะว่า มันจะมี ตัวที่มันมาจากดินนะคะ มันจะมากินองุ่นเรานะ แล้วก็มีหมูป่า มีฮักกี้วิชิง มี อะไรอะ เยอะแยะเลยค่ะ ที่อยู่ในป่านะ แล้วก็พอปลูกพริกมันไม่มานะคะ นี่พวกนี้ใหญ่ๆเลย โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ใบเขาก็สวย มะเขือเทศ ว้าวว้าวว้าว นี่ อันนี้มันเตี้ยไปหน่อยนะ เราก็เลยต้องก้มๆเงยๆนะคะ แต่มันดกมากๆ จะอยู่อีกมุมหนึ่งนะ นี่มุมนี้นะคะ โอ้โห เพื่อนๆ ดูนะคะ ดกมากๆ คิดว่าเยอะมากเลยนะ กี่พวงนับไม่ได้ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใครชอบมาอะไรนะ ใครชอบกินแบบว่าองุ่นดองนะ เก็บตอนนี้เลยค่ะ เก็บแล้วก็เอาไปดอง อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ เอามาดองกินเอง ถ้าขายก็ขายที่ซุปเปอร์ ขายที่ซุปเปอร์แป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ เอาไปวางแป๊บเดียว นี่นะคะ เนี่ยมานั่งจิบกาแฟอยู่ในเนี้ยค่ะ มีความสุขมากเลย นี่แหงนขึ้นไปข้างบน โอ้โห ลูกสวยๆ สวยๆมากเลย นะคะ มันก็มีแมลงนะ ทุกคนถามว่า เอ๊ะ มีแมลงหรือเปล่า ต้องใส่ปุ๋ย ก็ต้องใส่นะคะ ตรงรากเขาก็จะมีแบบว่า ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ก็จะต้องใส่ขี้วัว ใส่แกลบ ใส่เศษใบไม้นะคะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักไว้ อันนี้ก็คือตรงทางเข้านะ ดูนะคะ นี่อันนี้ตรงทางเข้า มองเข้าไป โอ้โห เต็มเลย แล้วก็มาให้ดู อันนี้ก็จะอยู่ในเฮา แต่ว่าเปิดนะคะ อันนี้เปิดนะ ไม่ใช่ปิดไว้นะคะ เช้ามาก็ต้องเปิด ตรงนี้ค่ะ รากเขาจะอยู่ตรงนี้นะ รากเขาจะอยู่ลึกมาก นี่ก็จะมีเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ดินก็จะร่วนมาก อันนี้ก็จะมีเศษผักใบไม้นะคะ มีแกลบ มีต้นไม้ มีขี้วัวนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันร่วนนะคะ ถ้ามันแข็งรากมันจะเน่า มันต้องถ่ายเทอากาศ มันต้องแบบว่าหายใจได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงข้างบนก็เสียดายนะคะ <laughs> เพื่อความสวยงามนะ ก็เลยเอาดอกดาวเรืองเนี่ยมาปลูกนะคะ สวย สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบ้านเรานะคะ บ้านเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เนี่ยเฮาองุ่นนะคะ อันนี้เฮาองุ่น แล้วก็ถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นสวนดอกไม้ อันนี้ลิลลี่สีส้มนะคะ มันก็จะมีดอกมันเป็นลูกๆอะสีส้มๆนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแม่สามีนะคะ พ่อแม่สามีอยู่ตรงนี้ บ้านเราอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนถามกันว่า เอ๊ะ เราอยู่ไกลกันหรือเปล่า เห็นอลิสาทำกับข้าวไปให้พ่อแม่ไกลกันหรือเปล่า นี่บ้านเราอยู่ตรงนี้ เฮาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่สวนดอกไม้ อันนี้บ้านพ่อแม่สามีนะคะ อยู่ใกล้กันเลย แล้วก็เอาอาหารไปมาหาสู่ เอาอาหารให้กันตลอดนะคะ ตรงนี้ก็เอาไว้เดินเล่นในสวน แต่ว่าช่วงนี้นะ มันจะมีงูเยอะมากเลยนะคะ ดอกอันนี้ยังไม่บาน เดี๋ยวเขาบานจะสวยมากเลย อันนี้ต้นนี้นะ ดอกเขาสวยมากเพื่อนๆ ช่วงเดือนเมษานะ ลองเลื่อนไปดูนะคะ ลองเลื่อนไปดูคลิปของอลิสานะ เดือนเมษานะ จะมีดอกอันนี้ แล้วก็ถัดมาข้างหน้าก็จะเป็นทุ่งนาของเราเองค่ะ อันนี้ก็ต้นไม้นะ อันนี้เดี๋ยวจะขุดไปไว้ที่บ้านนะคะ เนี่ย ต้นเนี้ย อันนี้จะขุดไปไว้ที่บ้าน แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่จะต้องขุดก็คือต้นนี้ อันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่เลย เขาเรียกว่าด้งกระดินะคะ เนี่ย ลูกโอ๊ก ต้นโอ๊กนะคะ อันนี้ของมิยูปลูกตั้งแต่เป็นเมล็ดนะคะ เดี๋ยวต้องขุดเอาไปไว้ตรงสวนเรา เพราะว่ามันติดถนนนะคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ติดถนน ที่ของเราจะอยู่แต่แค่ตรงมุมตรงนั้น อันนี้เป็นถนน มีต้นไม้เลื้อยเลยมาไม่ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนาของเรานั่นเองนะคะ มาดูต้นข้าวนะคะ นี่ในนี้มีปลาด้วยนะคะทุกคน มีปูด้วย อีกสักพักหนึ่งรอให้เขาโตอีกนิดนะ จะมาตักให้ดูนะคะ ก็ข้าวก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ โตขึ้นเยอะเลย นี่ เดินลงไปได้นะทุกคน อันนี้ออกมาจาก ไปมาจากข้างนอกยังไม่ได้เข้าบ้านเลย แต่ตอนนี้มันน่าจะมีไข่กบลูกกบมากกว่านะคะ นี่ต้นข้าว อู้ ลมแรง นั่นนะคะ เนี่ยต้นข้าวสวยมากเลย ต้นข้าวญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ นะคะ สวยงามอร่ามแท้ ไปขึ้นไม่ได้ โอ้ย เดินมานิดเดียวนะ เดินมานิดเดียวนะคะ ดูนะ เดินมานิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว วันนี้เราจะทำปิ้งย่างกินกับพ่อแม่ พรุ่งนี้จะเป็นวันพ่อญี่ปุ่นนะคะ นี่คุณสามีก็เตรียมไว้นะคะ มานั่งกินกัน เตรียมเรียบร้อย ก็ นี่ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาตัดทิ้งนะ มันตายแล้วข้างบน แล้วก็เดินมาเดินมาเดินมาก็จะเป็นบ้านของเรา อยู่ใกล้ๆนะคะ โอ้ เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ใบสะระแหน่ใบใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้ลองปลูกในลังโฟมนะคะ ในกล่องโฟมนะคะเขาเรียกว่าลังหรือว่ากล่อง ในกล่องโฟมนะคะสวยมาก อันนี้ปลูกไว้เป็นไม้ประดับนะคะ ความสวยงามแล้วก็ให้เขาดอก อันนี้ต้นพริกที่มันหกนะคะ ก็เลยมาตักใส่มันออกเต็มเลย แต่เราคงไม่ได้กิน อันนี้เพื่อนให้มานะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีกับดอกไม้ ชมดอกเขานะคะ นี่ผักชีนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสวรสนะคะ เอาไว้คงไม่ได้กินลูกมันนะคะ คงจะได้แค่ให้เขาเลื้อยเพื่อเป็นบังแสง แดดให้บ้านเวลาเรานั่งจิบกาแฟตรง หน้าบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย วันนี้อลิสาก็ทำมุมไว้จิบกาแฟนะคะ ยังไม่เสร็จเลย นะคะนี่ ก็นั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือฟังเพลงยามเช้านะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ โอ้ ดอกไม้ของเราสวยมากเลย ไว้มีคนไปตรวจสวนด้วยนะคะว่า สวนเป็นยังไงบ้างนะ ไปดูต้นกล้วยด้วยนะคะนี่ อันนี้คุณสามีนะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบเราสวยมากเลยนะคะ เราจะต้องตัดเขานะ พอเขาเหี่ยวปุ๊บ เราจะต้องตัดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเขานะคะ เอากรรไกรหาย ต้นไม้หก โตขึ้นไหมคะ นี่ใส่รองเท้าอันนั้นไปเดี๋ยวก็เปื้อน มันเป็นดิน ตรงนี้นะคะ เต็มเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็น ใช่ค่ะ อันนี้คือใบกะเพรานะคะ มันออกเพราะว่า ดินนะคะ ตอนที่ลมแรงอ่ะ มันก็เลยเอาดินอ่ะ มันมาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เมล็ดที่มันร่วงลงมาก็ขึ้นนะคะ นี่ผักชี ผักชีนะคะ ผักชีกะเพรา เต็มเลย อยากจะบอกทุกคนว่าเนี่ย ถ้าเราซื้อต้นกล้านะคะกะเพราเนี่ยต้นเดียว 300-400 เยนนะคะ ก็100 กว่าบาทแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่บาน เดี๋ยวบานแล้วจะถ่ายลงคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าเป็นสีอะไร ลุ้นเหมือนกัน เพราะว่าซื้อมาแล้วก็จำไม่ได้ว่าสีอะไรนะคะสองต้นนี้นะคะ มันเป็นลิลลี่นะคะ ลิลลี่ ไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรอะลุ้นเหมือนกันรอนะคะ รอลุ้นกันด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะลิสาก็เตรียมตัวเอาของเข้าตู้เย็นนะคะ เจอกันใหม่นี่ ว้าว สวยมากเลยดอกกุหลาบกำลังจะบาน อีก2ดอกนะคะอันนี้เราก็ตัดได้แต่ว่าปล่อยเขานะคะ นี่กำลังจะบานเลย ช่วงนี้ก็เป็นอาหน้าดอกกุหลาบนะ นี่ดอกดาวเรืองที่เราปลูกวันนั้นก็ โตขึ้นแล้ว ว้าว ผักสลัด เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะ ผักสลัดของเรา โตเต็มที่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ดูนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ เขาเลื้อยมาถึงนี่เลยอะ่ะโหเลื้อยยาวมากเลย ดูสิ เดี๋ยวถ้าต้นไม้ถ้าเขาดอกเสร็จก็จะต้องเอาออกหมดเลยค่ะ เนี่ย เอาออกหมดเลย อุ้ยน่ารักจังเลย อันนี้คือดอกที่พี่อ้ำซื้อให้นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นดอกที่พี่อ้ำซื้อให้ สีน่ารักมาก นี่คือสีม่วงนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่ดูสิเขาเลื้อยเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ นี่ผักสลัด ผักสลัดเรานะคะ เห็นไหมคะ เก็บกินได้นะคะเนี่ย แล้วก็เด็ดเดี๋ยวเขาก็จะงอกอีก นี่เราได้ผักสลัดกินกับหมูย่างเย็นนี้แล้ว อุ้ยป้าป้าสลัดอะคิเดะ
อันไหนอะ
ฮะ
กินได้หรอ
ไม่หายไปไหนไม่รู้ นี่ตอนเย็นเราก็จะกินกับหมูย่างได้ เดี๋ยวไปหุงข้าวก่อนวันนี้จะต้องกินข้าวกับครอบครัวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้อลิสา แล้วก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ฝากชมคลิปในช่องนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปไหนก็ฝากไปชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ